ยินดีด้วยจ้า เปิดตัวคู่รักใหม่ของวงการพระเอกนางร้ายเหมาะสมกันที่สุด เปิดตัวคบหาดูใจอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับคู่ของพระเอกช่องเจ็ดแชปวรากร กับนางร้ายหน้าสวยอย่างไอซ์อธิชนันล่าสุดเมื่อวันที่ 15 ธันวาคมทั้งคู่ได้เปิดร้านอาหารใหม่ร่วมกันย่านพระราม 9พร้อมทั้งให้สัมภาษณ์เรื่องหัวใจในตอนนี้ด้วยว่า เชฟ เราไปขอพ่อแม่เขาแล้วคุยกับเขาไม่มีการทะเลาะกันเลย เดทแรกพาเข้าวัดแสดงความเป็นคนดี เราอยากให้ความชัดเจนเลยบอกคุณแม่คุณแม่ก็บอกว่าแล้วแต่ลูก บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าผมขอดูแลต่อนะ จริงๆมันไม่ต้องขอหรอกแต่ผู้หญิงทุกคนต้องการความชัดเจน ไอ้เราประทับใจนะวันนั้นเขาทำเซอร์ไพรส์เราในวันเกิดนัดพ่อแม่เรานัดเพื่อนสนิทเราด้วย เราชอบคนทำงานเขาขยันจริงๆเขาอายุน้อยกว่าแต่มีความเป็นผู้ใหญ่กินเด็กเราจะเป็นอมตะ เชฟเราคบกันด้วยความเข้าใจถ้าคนอยากเจอกันเราก็จะหาเวลามาเจอจนได้20 นาทีคุยกันแล้วแยกย้ายก็เคยมีนะถ้าเราอยากเจอใครจริงๆ 10-20 นาทีเราก็อยากเจอ ไอ้เราไม่ได้มีความงองเลยเราเข้าใจกันหมด เชฟตอนนี้เราก็กำลังเร่งสร้างเนื้อสร้างตัวเพราะเราไม่อยากให้เขารอนานมันคือชีวิตคนคนหนึ่งเลย ไอ้พอเราคุยกันมาสักระยะหนึ่งเราก็ไปต่อยาวๆเราช่วยกันทำงานเป็นกำลังใจให้กัน เราจะบอกเขาเลยว่าไม่กดดันเลยเราฝากไข่ก่อนหน้านี้แล้วเรากลัวเขาเครียด